งานร้องเพลงที่โรงละครแห่งชาติครับแล้วพอดีมันเกิดอุบิเหตุนิดหน่อยครับฉะนั้นก็เลยมาช้าไปมาช้ายังดีกว่าไม่มานะครับเพราะว่ารอบๆกว่าจะฝ่าด่านอรหันต์เข้ามาถึงประมาณ8ด่าน10ด่านนี่ถือว่าไวมากแล้วเพราะฉะนั้น
หมายความดอดที่ว่านี่คือม็อบใช่ไหมคะ
ครับ
ค่ะติดม็อบเพราะโรงละครแห่งชาติจะมาที่นี่ใช่ไหมคะจะติดม็อบ
ด่านอรหันต์ ครับครับ ช่วงนี้ครับก็จะเข้าสู่งานคอนเสิร์ตฟรีคอนเสิร์ตของคุณพ่อเลิศประสมทรัพย์ซึ่งในวันนี้นักร้องมากมายหลายต่อหลายท่านทั้งศิลปินดาวค้างฟ้าศิลปินในวงการเพลงที่ทุกท่านรู้จักกันเป็นอย่างดีปัจจุบันก็เป็นบรมครูโดยได้รับความอนุเคราะห์และความรัก จากคุณพ่อเลิศจากคุณแม่เป้าหม่อมหลวงปราลีประสมทรัพย์มาลากุลจนกระทั่งถึงปัจจุบันขอกราบอะไรนะครับ อ๋อลุกมาเปลี่ยนที่นั่งตกใจนึกว่าลุกจะมา
แม่เปาบอกว่าไม่ได้เวลาลูกชายออกเนี่ยต้องมานั่งดูซิจับผิดจะผิดอะไรผิดบ้าง
วันนี้ครับก็จะมีศิลปินที่มากมายหลายท่านก็นำเพลงของตนเองมาร้องบ้างแล้วก็เพลงในแนวสุนทรภรณ์และในช่วงต่อไปก็จะมีอีก6เพลงที่จะนำเสนอนะครับ
แต่ก่อนนั้นแม่อยากจะให้เราพูดกันถึงคอนเสิร์ตที่จะมี ก่อนนะคะ
ครับ
คอนเสิร์ตนะคะที่หอประชุมกรมประชาสัมพันธ์เนี่ยเห็นคุณอ้อยบอกว่าโอ้โหเหงามากเลย8 เดือนที่นี่ไม่มีคอนเสิร์ตเลยนะคะซ่อมคือมีการปรับปรุงแล้วก็เพิ่งผ่านไปคอนเสิร์ตเพียง รายหนึ่งสองรายเท่านั้นเองนะคะเราจะมีคอนเสิร์ตซึ่งดิฉันคิดว่า ขอเชิญท่านมาทุกท่านเลยนะคะเพราะว่าพี่จันทนาโอบายวาทเนี่ยต้องการกำลังใจจากท่านทุกท่านเลยนะคะจะมีคอนเสิร์ตของท่านเองในวันที่3พฤศจิกายนที่หอประชุมนี้นะคะ
ครับ
บัตร มีจำหน่ายหน้าหอประชุมนี้หรือแน่นอนค่ะใครทราบไหมคะว่าบัตรของพี่จันทนาจะซื้อได้ที่ไหน ใช่ไหมคะพี่เป้าเนี่ยขายบัตรให้ ทุกรายการเลยเพราะฉะนั้นวันที่3พฤศจิกายนมาเป็นกำลังใจให้พี่จันทนาโอบายวาทนะคะแล้วก็มีนักร้องของกรมประชาสัมพันธ์
ครับ หลายต่อหลายท่านด้วยกันนะครับ
หลายต่อหลายท่านด้วยกันเลยนะคะ
เป็นคอนเสิร์ตที่มีชื่อว่าดาวเด่นฟ้าจันทนาอุบายวาทครับโดยการนำของศิลปินดาวค้างฟ้าก็คือคุณแม่จันทนาอุบายวาทและยังมีศิลปินนักร้องในแนวของสุนทราภรณ์และวงดนตรีกรมประชาสัมพันธ์มาร่วมงานอย่างมากมายทีเดียวในวันอาทิตย์ที่3พฤศจิกายนที่หอประชุมกรมประชาสัมพันธ์แห่งนี้นะครับและฝากข่าวประชาสัมพันธ์งานคอนเสิร์ตอีกงานหนึ่งในเดือนพฤศจิกายนนะครับในวันที่ 24 เวลา 13 นาฬิกาเช่นเดียวกันณหอประชุมกรมประชาสัมพันธ์แห่งนี้ท่านจะได้พบกับคอนเสิร์ตเพลงจิตราทัศน์ซึ่งจะมีนักร้องรับเชิญมากมายหลายต่อหลายท่านนำโดยคุณแม่วงจันทร์ไพโรจน์คุณนิทัศน์ละอองศรีคุณศรีสุดาเรืองใจคุณนฤพลตุริยพันธ์และที่ขาดเสียไม่ได้ครับพิธีกร
โอ้
แม่คนนี้
คนนี้นะคะไม่ใช่รับเป็นพิธีกรง่ายๆนะคะต้องรักกันแล้วก็มีความรู้สึกว่าถ้าหากว่าตื้อ
ครับ
มาแน่ถ้าบอกพูดหนเดียวสองหนไม่มาหนที่สามมาแน่ค่ะ
ใช่ครับ ก็คือคุณแม่เปาหม่อมหลวงปราลาลีประสมทรัพย์มาลากุลจะเป็นพิธีกรรับเชิญด้วยในวันอาทิตย์ที่ 24 พฤศจิกายนเพราะฉะนั้นฝากข่าวประชาสัมพันธ์คอนเสิร์ตนะครับในเดือนพฤศจิกายนวันอาทิตย์ที่ 3 พฤศจิกายนและวันที่ 24 พฤศจิกายนเป็นคอนเสิร์ตที่ดีๆที่อยากจะนำเสนอให้ทุกท่านได้รับชมกันครับ
ค่ะ
ในช่วงนี้ก็จะมีอีก